เราเนี่ยแหละ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดของตัวเราเองค่ะ อย่าลืมใจดีกับตนเองมากๆ เป็นความสุขของตนเองให้ได้ สร้างความสุขและเติมความสุขให้กับตนเองได้ พึ่งพาอาศัยตนเองได้ หากไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวตอนนี้ที่คุณมองเห็น อย่าลืมตัวคนเอง เราจะรู้สึกสุขสงบทุกครั้งที่กลับเข้ามาหาตนเอง ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะเป็นอิสระอย่างแท้จริง เยียวยาทุกปมบาดแผลสำเร็จ กล้าลุกขึ้นมาใหม่ กล้าไปต่อ กล้าเป็นตนเอง กล้าชัดเจนกับสิ่งที่เป็นเรา ปล่อยและวางในเรื่องที่ควรปล่อย อภัยให้กับตนเอง ให้กับทุกผู้คนทุกเหตุการณ์ ที่เราเคยกักขังตนเองไว้แน่น วางทุกความกลัว ทุกความกังวล และมีความสุขกับปัจจุบันค่ะ ปีนี้โค้ชเชื่อว่าหลายๆคนเจออะไรมาที่หนักหน่วง แล้วก็พีคแสนพีค แต่เมื่อเราผ่านมาได้อะค่ะ สิ่งที่เราได้รับกลับมาเยอะมาก บางคนก็ได้เยียวยาปมสำเร็จ ได้ดวงตาเห็นธรรมมากยิ่งขึ้น ได้รู้ถึงสัจธรรม ได้ละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ได้เข้าใจตนเอง ได้สนิทกับตนเองมากขึ้น ได้รักตนเองมากขึ้น ได้ยกระดับทางจิตวิญญาณ ได้ค้นพบมุมมองใหม่ๆ ได้เห็นศักยภาพตนเอง แต่ก็หนักหน่วงเอาการ แล้วโค้ชดีใจมากค่ะ การเข้าสู่เส้นทางพัฒนาจิตวิญญาณของโค้ชเนี่ย ก่อนทำคลิปเนาะ เออ มัน pop up ขึ้นมา ราวๆ สี่ปีกว่า ได้รู้จักคำว่าพัฒนาจิตวิญญาณเริ่มต้นจาก Noble Angel ที่โค้ชเคยเล่าไว้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้โค้ชก็จะใส่ไว้ใน playlist เรื่องเล่าเหมือนกัน ตอนนั้นนะคะ คำว่าพัฒนาจิตวิญญาณมันไม่ได้แพร่หลาย แล้วก็เป็นที่เข้าใจเท่ากับวันนี้ มันก็ดำเนินดำเนินดำเนินมาเรื่อยๆ แล้วท่านรู้ไหมปีหน้ายิ่งพีค มันจะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับผู้คนกับเราอีกเยอะเลย ใครที่ปฏิบัติมาเนาะ ฝึกจิตทำสมาธิสายพลังงานสายจิตวิญญาณ ตื่นรู้พัฒนาตนเองขัดเกลาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณ ก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายเลยอะค่ะ อย่าลืมนะ รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาใจให้ดี เริ่มที่ตัวเรา ความรักค่ะ จะนำพาเราไปในทิศทางที่ถูกที่ควร รักนั้นต้องเป็นรักแท้รักบริสุทธิ์รักไร้เงื่อนไข ไม่ต้องจับผิดคนอื่น นะคะ เราก็ หากสนใจเรื่องของคนอื่น <laughs> เรื่องของชาวบ้าน ได้น้อยลง ยิ่งดีค่ะ นะคะ เรากลับมาใส่ใจเรื่องของตนเองให้มากขึ้น อะไรเราพัฒนาได้ อะไรเราไปต่อได้ เราเสริมทักษะตรงไหนดีได้บ้าง ตรงไหนที่มันเป็นจุดอ่อนของเราที่จะเพิ่มความแข็งแรงได้มากกว่านี้ ทักษะใดเออที่เราอยากเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้น ลงทุนกับตนเอง อยู่กับความเบาสบาย คลายกังวลนั้นทำอย่างไรเนาะให้มากขึ้น ส่วนเรื่องของคนอื่นจะเป็นอย่างไรให้เป็นไปตามนั้น ไม่ต้องไปเจ้ากี้เจ้าการนะคะ ไม่ต้องไปอยากรู้เยอะ ไม่ต้องไปควบคุมใคร นะคะ เราก็ทำตนเองให้ดีเริ่มที่เราดำรงคงอยู่และจบที่เราค่ะ เพราะว่าทุกคน มีการเติบโตเรียนรู้ และมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกชีวิตของพวกเขาเอง ความสุขของพวกเขาเอง เราดูแค่ที่เรา นะคะ แล้วก็ทำที่เราค่ะ ชีวิตของเราจะเบาสบายและสุขสงบมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงชีวิตของคนรอบข้าง ก็จะเป็นไปในแบบที่พลังงานของเรา มีและเป็นเนาะ มันก็จะคัดสรรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสังคม เพื่อน วงศาคณาญาติ การงานความรักความสัมพันธ์ มันก็จะเป็นไปในแบบที่คลื่นพลังงานของเราเป็นแบบนั้นเนาะ กำลังจะ สิบสอง สิบสอง แล้วค่ะ Portal นี้ ไม่น้อยไปกว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ผ่านมา แล้วก็ แปด จุดแปด เลย มันเข้มข้นมากๆ ใครที่ ได้รับเนาะการ ขยาย เขาเรียกว่าขยายกายฐาน กายฐานของเราเนี่ยแหละค่ะ กายสังขารให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ แข็งแกร่งพอที่จะรองรับกับการวิวัฒน์ของจิตวิญญาณที่มันยกระดับ Ascension มากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ต้องดูแลตนเองให้ดีนะ สุขภาพจิต สุขภาพใจ กายสังขารค่ะ จิตใจจิตวิญญาณ ดูแลวิวัฒน์บำรุงให้ดี อะไรควรวาง วางได้แล้ว อะไรที่มันถึงเวลาต้องปล่อย ปล่อยได้แล้วค่ะ พยายามเรียนรู้ ที่จะมองโลกตามความเป็นจริง อะไรที่มันต้องเกิดขึ้นมันจำเป็นต้องเกิด เรามีหน้าที่เพียงแค่ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แบบไม่กดดันตนเอง วันนี้สิ่งที่โค้ชอยากฝากไว้นะคะ และอะไรที่เป็นความสุขของเราค่ะ อยู่กับความรู้สึก อิ่มเอม เปี่ยมสุข นั้น ให้นานเท่าที่จะนานได้ ช่วงเบรกของวันเวลาไหนอย่าลืมใส่ใจแล้วมีเวลาให้กับตนเอง ยิ่งเราอยู่ในความรู้สึกที่ดี รู้สึกอิ่มเอม เปี่ยมสุข สนุกสนาน เบิกบาน สันติสุข สุขสงบ ยินดี เข้าใจ ยอมรับ มันก็ยิ่งหล่อหลอมนะคะ แล้วฝึกฝนให้เราได้ทำ ได้รับ ที่อยู่ในคลื่นพลังงานแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ แค่ว่าให้เจอคนใจดี ให้เจอสิ่งที่ดี ได้รับสิ่งที่ดี แต่เราจงเป็นคนแบบนั้นค่ะ เป็นคนในแบบที่เรารัก เป็นคนในแบบที่เราต้องการ เป็นของขวัญที่ล้ำค่าสำหรับตนเองและทุกผู้คนที่ได้เจอ อย่าลืมใจดีกับตนเองมากๆ เป็นความสุขของตนเองให้ได้ สร้างความสุขและเติมความสุขให้กับตนเองได้ พึ่งพาอาศัยตนเองได้ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนแท้รักแท้ให้กับตนเองอยู่เสมอค่ะ หากไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวตอนนี้ที่คุณมองเห็น อย่าลืมตัวคุณเอง หยิบกระจก หรือสมาร์ทโฟน เนาะ แท็บเล็ตของท่าน ที่ส่องและเห็นหน้าของท่านเนี่ย ดูเขาไว้เยอะๆ ไม่ว่าอย่างที่โค้ชเคยสอนในไลฟ์นะคะ มีเรื่องอะไรแต่ละวัน self-talk กับตัวเอง ส่องกระจกก็ได้ ไม่ส่องกระจกก็ได้ จด lecture note diary ก็ได้ อัดคลิปเสียงก็ได้ อัดคลิปเลยก็ดี มีอะไรแบบไหนอยากคุยกับตนเองเปิดใจค่ะ ยิ่งเรารักตนเองมาก ยอมรับทุกตัวตนทุกความรู้สึกทุกด้านของตนเอง เราจะยิ่งสนิทกับตนเอง เมื่อเราสนิทกับตนเองค่ะ ด้านไหน ที่เขาอยากเผยออกมา มันจำเป็นต้องเผย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการขัดเกลาพัฒนาเยียวยารักษา มันจะออกมาได้โดยง่าย จงเป็นคนที่รับฟังทุกสิ่งที่ตนเองรู้สึกด้วยความรัก ให้กับตนเองค่ะ และชีวิตของเรา จะเบาสบายมากขึ้น เราจะมี safe zone เราจะมีพื้นที่ปลอดภัย เราจะกินอิ่มนอนอุ่นได้มากขึ้น เราจะรู้สึกสุขสงบทุกครั้งที่กลับเข้ามาหาตนเอง อย่าลืมนะคะ เราเนี่ยแหละ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดของตัวเราเองค่ะ